สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Podcast สิบ นาทีเปลี่ยนชีวิต ตอน CK กับการปฏิวัติงานฟรีแลนซ์จากไอเดียสู่ Fastwork วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของคนที่กล้าเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตตัวเอง จากโลกการเงินที่มั่นคง สู่การเป็นผู้สร้างแพลตฟอร์มที่พลิกโฉมตลาดงานฟรีแลนซ์ในบ้านเรา นั่นก็คือคุณ CK หรือคงคเทพ ตันติชิระชัยยุทธผู้ก่อตั้ง Fastwork นั่นเองครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า Fastwork ที่เราเห็นทุกวันนี้เริ่มต้นมาจากอะไร อะไรคือจุดประกายที่ทำให้ CK ตัดสินใจออกจากงานประจำที่ดูดีๆ มาลุยทำสตาร์ทอัพที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราจะไปเจาะลึกเบื้องหลังการเดินทางของ CK ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันที่ Fastwork กลายเป็นผู้นำตลาดฟรีแลนซ์ในไทย และที่สำคัญเราจะได้เรียนรู้บทเรียน และแรงบันดาลใจที่สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้ด้วย เรื่องราวของ CK เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ เขาไม่ได้จบมาทางด้านเทคโนโลยีโดยตรงนะ แต่พื้นเพเดิมมาจากสายการเงินเลย จบปริญญาโทด้าน Finance มาจาก Cass Business School ที่ลอนดอน หลังจากเรียนจบก็ทำงานในแวดวงการเงินอยู่พักใหญ่ ทำงานเกี่ยวกับการลงทุน การวิเคราะห์ธุรกิจ ซึ่งเป็นงานที่หลายคนใฝ่ฝันเลยใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ CK กลับรู้สึกว่าชีวิตมันขาดอะไรบางอย่างไป เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ตอนทำงานในสายการเงิน ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆ ตัวหนึ่งในระบบใหญ่ ๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเลข แต่ผมอยากทำอะไรที่มันสร้างผลกระทบต่อชีวิตคนได้มากกว่านี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครับ ความรู้สึกที่อยากจะสร้างอะไรด้วยตัวเอง อยากจะแก้ปัญหาที่ตัวเองเห็น แล้วทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นได้ แล้ว CK เห็นปัญหาอะไรถึงตัดสินใจกระโดดเข้ามาในตลาดฟรีแลนซ์ ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนที่เรายังไม่มี Fastwork ถ้าเราอยากจะหาฟรีแลนซ์เก่งๆ สักคนมาช่วยออกแบบโลโก้ทำเว็บไซต์ หรือเขียนคอนเทนต์ เราต้องไปหาจากไหน ส่วนใหญ่ก็ต้องถามเพื่อน ถามคนรู้จัก หรือไม่ก็ต้องไปโพสต์ตามเว็บบอร์ดต่างๆ ซึ่งมันเสียเวลามากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่มาเสนองานจะไว้ใจได้แค่ไหน จะทำงานออกมาดีหรือเปล่า อีกด้านหนึ่ง คนที่อยากเป็นฟรีแลนซ์เองก็เจอปัญหาเหมือนกัน คือไม่รู้จะไปหาลูกค้าจากที่ไหน ช่องทางในการโปรโมตตัวเองมันจำกัด ทำให้หลายคนที่มีความสามารถต้องพลาดโอกาสไป CK มองเห็น pain point ตรงนี้ครับ เขาเห็นว่าตลาดงานฟรีแลนซ์ในไทยยังมีช่องว่างอีกเยอะ แล้วก็เชื่อว่าเทคโนโลยีสามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ไอเดียของ Fastwork เริ่มต้นจากการสร้างแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อระหว่างฟรีแลนซ์และผู้ว่าจ้างได้อย่างง่ายดายและน่าเชื่อถือ ฟรีแลนซ์สามารถสร้างโปรไฟล์ แสดงผลงาน และกำหนดราคาของตัวเองได้ ส่วนผู้ว่าจ้างก็สามารถค้นหาฟรีแลนซ์ที่ตรงกับความต้องการ เปรียบเทียบราคา และอ่านรีวิวจากผู้ใช้งานคนอื่น ๆ ได้ ก่อนที่จะตัดสินใจจ้างงาน แต่การสร้าง Fastwork ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ CK ต้องเจอกับความท้าทายมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการสร้างความเชื่อใจในตลาดออนไลน์ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่คุ้นเคยกับการจ้างงานผ่านอินเทอร์เน็ต ยังมีความกังวลเรื่องคุณภาพงาน เรื่องความปลอดภัย และเรื่องการโกง CK และทีมงานต้องทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างระบบที่โปร่งใสและเป็นธรรม ทั้งการมีระบบรีวิว การรับประกันความพึงพอใจ และการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท นอกจากเรื่องความเชื่อใจแล้ว อีกหนึ่งความท้าทายคือการทำให้คนรู้จัก Fastwork ในช่วงแรก CK ใช้วิธีการทำการตลาดแบบ Guerrilla Marketing คือเน้นการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่น่าสนใจ และแชร์ต่อได้ง่ายๆ ผ่านโซเชียลมีเดีย เขาทำคลิปวิดีโอตลกๆ ทำอินโฟกราฟิกที่ให้ความรู้ และจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ดึงดูดความสนใจของคนได้เป็นอย่างดี จากสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากทีมงานไม่กี่คน Fastwork เติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นผู้นำตลาดฟรีแลนซ์ในไทย มีฟรีแลนซ์จำนวนมากเข้ามาสร้างรายได้บนแพลตฟอร์ม และมีผู้ว่าจ้างจำนวนมากที่ได้รับประโยชน์จากการหาฟรีแลนซ์ที่มีคุณภาพได้ง่ายขึ้น ปรัชญาการทำงานของ CK คือการมองเห็นโอกาสจากปัญหา เขาเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ และการแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ คือหนทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน นอกจากนี้ CK ยังให้ความสำคัญกับการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง เขาเชื่อว่าทีมงานที่มีความสุขและมีความมุ่งมั่น จะสามารถสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ และบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้ บทเรียนสำคัญในการสร้าง Marketplace ที่ยั่งยืนอย่าง Fastwork คือการให้ความสำคัญกับทั้งสองฝั่ง คือทั้งฝั่งฟรีแลนซ์และฝั่งผู้ว่าจ้าง ต้องสร้างระบบที่เอื้อประโยชน์และเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ต้องรับฟังความคิดเห็น และปรับปรุงบริการอย่างต่อเนื่อง และต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นสตาร์ทอัพ CK มีคำแนะนำง่ายๆ แต่สำคัญมากๆ คือ เริ่มจากปัญหาที่เราอยากแก้จริง ๆ อย่าเริ่มต้นจากไอเดียที่ดูสวยหรู แต่ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของใครเลย จงหาปัญหาที่ตัวเองเข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วค่อยๆ สร้างโซลูชันที่ตอบโจทย์ปัญหานั้นได้จริง นอกจากนี้ CK ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการลงมือทำ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นเล็กๆ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว จงเรียนรู้จากความผิดพลาด และปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ การสร้างสตาร์ทอัพไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความอดทน ความมุ่งมั่น และความไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำและพร้อมที่จะทำงานหนัก เราก็สามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ Fastwork ไม่ได้เป็นแค่แพลตฟอร์มสำหรับจ้างงานฟรีแลนซ์เท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจแบบ Gig Economy ทำให้คนจำนวนมากขึ้น สามารถเข้าถึงโอกาสในการทำงานที่ยืดหยุ่นและสร้างรายได้ด้วยตัวเองได้ด้วยเช่นกัน ช่วยลดปัญหาการว่างงาน และช่วยส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง การเดินทางของ CK และ Fastwork เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่มากมาย ที่อยากจะสร้างธุรกิจของตัวเอง และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคม อย่ากลัวที่จะแตกต่าง อย่ากลัวที่จะออกจาก Comfort Zone จงกล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะลงมือทำ เพราะทุกสิ่งเป็นไปได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง หวังว่าเรื่องราวของ CK และ Fastwork จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับ จงมองหาปัญหาที่อยู่รอบตัวเรา แล้วคิดว่าเราจะสามารถแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และอย่าหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ชีวิตเราไม่ได้มีแค่ สิบ นาทีนะครับ แต่ สิบ นาทีที่เราใช้ฟัง Podcast วันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราก็เป็นได้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ